หยุด หยุดเดี๋ยวนี้เลย นี่ แกมาทำไมอะฮะ
มาโรงแรมก็จะเข้าพักอะสิ
มาโรงแรมโรงแรมที่นี่เหรอฉันจะบอกอะไรให้นะที่เนี่ยมันโรงแรมระดับ luxury ห้าดาวหน้าอย่างแกไม่มีปัญญาจ่ายค่าที่พักหรอก มาทางไหนกลับไปทางนั้นเลยไป
จะมากเกินไปแล้วนะ
หืม แค่ดูก็ได้กลิ่นอะเว้ยเป็นไปได้ยังไงวะเหม็นกลิ่นคนจนใช่ไหมยี่เหม็น ชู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  คุณผู้หญิงสวัสดีครับ มาพักที่โรงแรมของเราใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวผมถือให้นะครับ เชิญครับคุณผู้หญิง เฮ้ยแก เจ็บใจใช่ไหม เอ้ยมันนอกตีนไว้เอ้ย
มีห้องว่างไหมคะ ฮัลโหล ทำไมไม่ตอบอ่ะ
คุณผู้หญิงสวัสดีค่ะ ห้องพักที่คุณผู้หญิงจองไว้เป็นพูลวิลล่าสูทนะคะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่คืนละ หนึ่งแสน บาท รวมทั้งหมด สาม คืนที่คุณผู้หญิงเข้าพักเป็น สามแสน บาทค่ะ
ไม่มีปัญหาค่ะ
ถ้าอย่างนั้นรอสักครู่นะคะ เอ่อคุณผู้หญิงคะ พอจะมีบัตรอื่นเปลี่ยนไหมคะ
ทำไมเหรอคะ
พอดีบัตรของคุณผู้หญิงรูดไม่ได้อะค่ะ ที่ตัวระบบน่าจะมีปัญหา
แต่บัตรใบนี้นี่วงเงินยังเหลืออยู่เลยนะคะ
แต่อันที่จริงแล้วบัตรใบนี้รูดไม่ผ่านนะคะ
สงสัยเลขาของดิฉันเนี่ยน่าจะหยิบผิดใบนะคะ งั้นเอาเป็นว่า คุณเอากุญแจห้องมาให้ดิฉันก่อน แล้วเดี๋ยววันเช็คเอาท์ดิฉันมาเช็คบิลค่ะ
ได้เลยค่ะคุณผู้หญิง นี่คือกุญแจห้องนะคะ ขออนุญาตคืนบัตรค่ะ
ขอบคุณนะคะ
นี่ฉันต้องการเปิดห้องพูลวิลล่า
แน่ใจนะว่าพูลวิลล่า
ใช่
อย่างเธอเนี่ยนะ จะมาพักพูลวิลล่า ฉันว่าเธอมาผิดที่แล้วมั้ง โรงแรมเนี้ยค่าที่พักอะคืนละห้าหมื่นเลยนะ ไม่ใช่ห้าร้อย
ฉันน่ะมาถูกที่แล้วจ้ะแล้วฉันเนี่ยก็ต้องการเปิดห้องที่หรูที่สุด
ห้องที่หรูที่สุดเนี่ย เต็มแล้วค่ะ
แล้วมีห้องไหนว่างบ้าง
เต็มทุกห้อง
งั้นเอาห้อง standard ก็ได้
ก็บอกว่าเต็มทุกห้องไงฟังไม่รู้เรื่องแล้วไงก็พูดอยู่เนี่ย แล้วไอ้เบลหน้าโรงแรมเนี่ยปล่อยไอ้บ้านนอกคนนี้เข้ามาที่นี่ได้ยังไง
นี่ทำไมฉันจะเข้ามาไม่ได้ในเมื่อฉันก็เป็นลูกค้าเหมือนกัน
ลูกค้าเหรอแต่งตัวแบบเนี้ยนะฉันว่าเธออะไปนู่นโรงแรมข้างวัดดีกว่ามั้งคืนละหนึ่งร้อยบาทโอ้แต่ว่า ผ้าปูเนี่ยเขาไม่ได้ซักมาหกวันแล้วนะฉันว่ามันก็น่าจะดูเหมาะกับเธอดีอะ
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะฉันก็มีปัญญาจ่าย
ทำไมไปทำงานเมืองนอกรวยมาจากไหนไม่ทราบยะแต่ที่เนี่ยไม่ต้อนรับ
มันจะมากเกินไปแล้วนะ
แกทำอะไรของแกเนี่ยโอ๊ยเข้าตาฉันเละหมดแล้วจะไปไหน
หยุดเดี๋ยวนี้นะหยุด
นี่เธอจะทำอะไรอ่ะเธอเข้าห้องน้ำที่นี่ไม่ได้นะ
แล้วทำไมฉันถึงจะเข้าไม่ได้ล่ะ
ดูสารรูปตัวเองด้วย นู่นคนอย่างเธออ่ะต้องไปเข้าห้องนอกนู้น ไปสิ
เปียกไปหมดเลยไม่ไม่มีตาหรือไงฮะทำไมตาบอดอย่างเงี้ยไม่ดูตาม้าตาเรือหรือคนน่ะเดินมาอยู่ตรงเนี้ย ทำไมโรงแรมนี้มัน low class จริงๆปล่อยให้คนแบบเนี้ยเข้ามาในโรงแรมได้ยังไงไม่มีมาตรฐานเลยมาตรฐานต่ำมากเลย ดูสิฉันเปียกไปหมดแล้ว
นี่เกิดอะไรขึ้นเหรอคะคุณผู้หญิง
นี่คุณปล่อยให้ใหญ่มันนอกเนี่ยเข้ามาในโรงแรมได้ยังไงฮะทำไมมาตรฐานโรงแรมต่ำแบบนี้ นี่พวกคุณต้องรับผิดชอบชุดของฉันเดี๋ยวนี้นะคุณรู้ไหมว่าชุดของฉันมันแพงแค่ไหน คุณต้องจ่ายค่าเสียหายหนึ่งแสนบาท นี่พวกคุณสองคนรู้ไหมว่าชุดของฉันเนี่ยมันมาจากตองติงแบรนด์ limited edition น่ะ ฮะมีแค่ตัวเดียวในโลก
คือ ทางโรงแรมต้องกราบขออภัยคุณผู้หญิงจริงๆนะคะ เพื่อเป็นการรับผิดชอบเอาอย่างนี้ไหมคะทางเราจะนำชุดของคุณผู้หญิงไปซักให้อย่างดีเลยค่ะแล้วก็ขออัปเกรดห้องของคุณผู้หญิงเป็นห้อง super วี ไอ พี สูทเลยค่ะถือว่าเป็นคำขอโทษจากทางโรงแรมนะคะ
ก็ได้ แต่เรื่องอัปเกรดห้องเนี่ยฉันก็ไม่ได้ต้องการหรอกนะแต่ก็ เห็นความรับผิดชอบของทางโรงแรม แล้วคุณสองคนอ่ะอย่าลืมดำเนินการด้วยล่ะ
ได้ค่ะคุณผู้หญิง
ทำยังไงดีอะครับ
มันก็เป็นเพราะว่านายนั่นแหละปล่อยให้ยีบ้านนอกเนี่ยเข้ามาที่นี่ได้ยังไงรีบไล่มันออกไปเลยนะวุ่นวายมากวุ่นวายสุดๆ
ได้ครับ
หยุด ไม่ต้องไล่ฉันออกไปเองได้คอยดูนะ โรงแรมหรูๆเนี่ยไม่ต้อนรับฉันใช่ไหม ได้ แล้วสักวันเนี่ยจะต้องเสียใจ
ไม่ต้องพูดมานี่เลย
เสียใจบ้าเลย ตัววุ่นวายเอ้ย
เฮ้ย จะทำอะไรอะ
เออ เปล่านะคะ
เบลไปจับมา
อะไรมาจับฉันทำไมฉันไม่ได้ทำอะไรนะ
หยุดเดี๋ยวนี้ฮะ ขออนุญาตนะครับ
ปล่อยเอามือสกปรกออกไปเดี๋ยวนี้
ไม่ได้เอามา
จับฉันทำไมฮะฉันไม่ได้ทำอะไรผิด
นี่มันอะไร คุณปล่อยให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ยังไง ผมบอกกี่ครั้งกี่หนแล้ว ว่าให้ลูกค้าจ่ายเงินก่อนเข้าเช็คอิน และเนี่ย ลูกค้ากำลังจะหนีอ่ะ คุณปล่อยให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้ไง
ฉันต้องขอโทษจริงๆ
ไม่ต้องมาขอโทษ คุณมันก็ได้แค่ขอโทษ แล้วพรุ่งนี้ไม่ต้องมาทำงานหน้าฟรอนต์แล้ว ผมจะย้ายตำแหน่งคุณ และเบล ฝ่ายจัดการที่เหลือด้วย
ครับ
ผู้จัดการคะ ผู้จัดการ
หืมโธ่นึกว่าจะรวยจริงแต่ก็รวยปลอมนี่หว่า ของพวกเนี้ย
ต้องมาจับฉัน
ของปลอมใช่ไหมฮะ มันนี่เลยมันนี่
ไป
เออ ขอโทษนะคะ
สวัสดีครับคุณผู้หญิง มีอะไรให้ผมรับใช้ไหมครับ
อืมคุณเป็น
ผมเป็นผู้จัดการของโรงแรมนี้ครับ
ค่ะคือว่าฉันเนี่ยต้องการเข้าพักโรงแรมนี้ค่ะแล้วก็ขอห้องที่หรูสวยแล้วก็แพงที่สุดด้วยค่ะ
ได้เลยครับคุณผู้หญิง งั้นผมขอแนะนำห้องพูลวิลล่าสูตรเลยครับ ห้องเนี้ยทั้งกว้างทั้งใหญ่ แถมยังมีวิวติดทะเลสาบด้วยนะครับ คุณลูกค้าสนใจห้องนี้ไหมครับ
สนใจค่ะเอาห้องนี้เลยค่ะ
ได้เลยครับ งั้นเดี๋ยวผมจัดให้ครับ
ค่ะแล้วก็ฉันพักเจ็ดวันนะคะมีค่ะเงิน
ได้เลยครับ เดี๋ยวทางเราจัดการให้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
Welcome drink มาเสิร์ฟแล้วค่ะ คุณผู้หญิง
นี่คุณทำแบบนี้ทำไมครับ
เช็ดสิ
ค่ะ
ผู้จัดการคะคุณเป็นผู้บริหารที่ดีมากเลยนะคะให้บริการลูกค้าทุกคนอย่างเท่าเทียมกันแล้วก็ไม่ดูถูกคนด้วยค่ะ ถ้าฉันไม่มีเงินเนี่ย ฉันก็คงไม่กล้าเข้ามาในโรงแรมหรูๆแบบนี้หรอกค่ะ แต่ต่างจากบางคนที่บริการได้ย่ำแย่มาก แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ คนที่ทำแบบนั้นเนี่ยฉันก็ไม่เห็นว่าจะได้ดีสักคน
งั้นเชิญมารับกุญแจทางนี้ครับ
ค่ะ ฟ้ามีตา
เฮ้ย เงิน เงินทั้งนั้นเลย โอ้ย โชคหล่นทับแล้วเว้ยวันเนี้ยลาบลอยอะไรของเราวันเนี้ย
ไอเดีย
แกมาทำไมเนี่ยมีอะไร
แกให้อาหารไก่ยัง
ให้แล้วแกมาทำไมเนี่ย
แกเป็นอะไรเนี่ยทำตัวลับๆล่อๆ แล้วนี่ซ่อนอะไรไว้ข้างหลัง แกซ่อนอะไรไว้
เฮ้ยไม่มี
อะไรฉันเห็น ออกมานี่
เฮ้ยไอเอามา
เฮ้ย ซ่อนอะไรไว้ก็ไม่บอกกัน เฮ้ย ไอเดีย แกไปเอาเงินเยอะขนาดเนี้ยมาจากไหน
อย่าเสียงดังสิ ฉันเจอเงินเนี่ยที่เล้าไก่
ในเล้าไก่แล้วใครเอาเงินเยอะขนาดนี้มาไว้ในเล้าไก่กันล่ะ
ไม่รู้อะแต่ฉันเป็นคนเจอเงินเนี่ยเงินทั้งหมดเนี่ยต้องเป็นของฉันคุณมา
ไม่ได้แกต้องแบ่งเงินนี้ให้ฉันไม่งั้นฉันจะไปฟ้องผู้ใหญ่บ้าน
ทำไมฉันต้องแบ่งแกด้วยฉันเป็นคนเจอมันต้องเป็นของฉันสิ เอ้ย
ถ้าแกไม่ให้ฉันอ่ะ ฉันจะไปแจ้งตำรวจว่าแกเอาเงินใครก็ไม่รู้มาเป็นของตัวเอง
แจ้งตำรวจเหรอ
แจ้งตำรวจ
เออเออแบ่งก็ได้ฉันไม่อยากไปกินข้าวแดงในคุก
ก็แค่เนี้ย ถ้าฉันไม่พูด
ฉันไม่พูด
ก็ไม่มีใครรู้
เอาไป
Thank you
ไปเดี๋ยวเราไป
มาซื้อมือถือพี่
เอาเลยเลือกเลยน้อง
อืม เครื่องนี้เท่าไหร่อะพี่
อ๋อสามหมื่นบาท
สามหมื่น ได้เลย สามหมื่นบาทเอาเครื่องนี้แหละ
จ้ะ
ขอบใจมากนะพี่
เจ๊ วันนี้ฉันเหมาหวยหมดแผงเลยจ้ะ เมื่อคืนฝันเลข สี่เจ็ดสาม เอาสี่เจ็ดสามเลยจ้ะอันนี้เลยนี่เลยอุ้ยเลขมงคลเอามาเลยจ้ะหมดเลยหมดเลยหมดเลยงวดนี้รวยงวดนี้รวย นี่จ้ะไม่ต้องทอนเผื่อว่าผลบุญอ่ะจะช่วยให้ฉันถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
เฮงๆรวยๆนะจ๊ะไอ้หนู
ขอบใจจ้ะ โอ้ รางวัลที่หนึ่งมาแน่งวดนี้
ไอเดีย
อุ๊ยอะไรพี่ช็อป
ที่สวนของเรา วันนี้มีคนไหม
ในสวนเหรอ วันนี้ไม่มีใครมานะพี่ พี่มาทำไมอ่ะ
นี่พอดีพี่จะมาขุดมันในสวนอ่ะวันนี้พี่ฟิตอยากออกกำลังกาย
<laughs> ไปเถอะฝากถางหญ้าด้วยนะ
น้องคนนี้นี่ ใครจะเป็นเศรษฐี ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ เฮ้ย ซองเงินไปไหนเนี่ย หายไปได้ยังไงอะ ไอเดีย
มีอะไรพี่
ไอเดียเห็นอะไรที่มันแปลกๆแถวที่มันกระตากกระตากปะ
จะบ้าหรือไงพี่กระตากกระตากอะไรไม่เห็นน่ะ
ไม่มีอะไรแปลกๆเลยเหรอ
ไม่มีนะพี่ถามหาอะไรอะ
ขอบใจนะ
โอ้ยเลขสวย
หายไปได้ยังไง ก็ไม่มีนี่ ไม่มีอ่ะ ไอเดียถ้างั้นเดี๋ยวพี่กลับแล้วนะ
จ้า
โอ้โห ช่วงนี้นี่ล่ำซำจากไหนเนี่ยซื้อหวยมาทีเป็นปึกๆเลย
แหมพี่ช็อปฉันน่ะขายผลไม้ได้ราคาดีเลยนะพี่ก็เลยแบ่งเงินส่วนหนึ่งอะไปซื้อหวยเพื่อจะถูกรางวัลที่หนึ่งกับเขาบ้างร่ำรวยเงินทองไม่ต้องทำสวนแบบนี้แล้วพี
เออ่เออเออเรื่องของแกเหอะถ้าถูกมาแบ่งพี่ด้วยนะ
ได้จ้ะฉันว่านะรางวัลที่หนึ่งอะอยู่ในปึกนี้แน่
โอ้ยมโน ไปละ
โอ้ย
ไอ้
เอาพี่ช็อป
เป็นยังไงบ้างช่วงนี้
เขาสบายดีแล้วพี่ล่ะ ว่าจะทำข้าวเย็นอยู่พอดีเลยเนี่ย
ไอ้
หื
ไปเอาเงินที่ไหนมาซื้อไอโฟนอะ
อ๋อ พอดีว่ามีคนมาเหมาปลาไอ้ทั้งบ่อเลยพี่ก็เลยมีตังค์ซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ โอ้ย ปลาหมดอีกละ
โกหกกันซึ่งหน้าเลยนะ เหมาบ่อปลาเหรอไม่เชื่อหรอก
พี่ช็อป นั่นมันมือถือไอซ์ไม่ใช่เหรอพี่เอาของไอซ์ไปทำไมอะ
มือถือไอซ์อย่างนั้นเหรอเนี่ยมันควรเป็นมือถือของพี่เพราะว่าซองเงินนั้นอะไอซ์ขโมยของพี่มา
ฮะ ซองเงินนั้น มันเป็นของพี่เหรอ
ก็ใช่อะดิ
เฮ้ย
สองคนนี้เสียงดังเอะอะโวยวายอะไรกัน แล้วนี่พี่เอามือถือไอไปทำไมเอาคืนมานี่เลยนะ
มือถือไอซ์เหรอเอามานี่
เอาคืนมาอะไร
ของพี่
ของไอ
ไม่ของพี่เอามาพี่ไม่ให้
จะเป็นของพี่ได้ไงก็ไอบอกไงว่าขายปลาได้ทั้งบ่อมือถือเครื่องนี้มันก็ต้องเป็นของไอสิอะไรแก
ไอ พี่รู้นะว่าไอขโมยซองเงินอันนั้นมา
ขโมยขโมยอะไรพี่อย่ามามั่วได้ไหมซองเงินเนี่ยไอเดียเป็นคนฝากไอมาทิ้ง
ไอ้แกพูดแบบนี้ได้ยังไงอะ ฉันไม่น่าแบ่งเงินให้แกเลย
แบ่งเงินกันอีก นี่มันหมายความว่าอะไรอ่ะพูดออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ก็ซองเงินนั้นน่ะฉันเห็นมันอยู่ที่เล้าไก่ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันเป็นของใคร ก็เลยเอาไปใช้หมดแล้ว
แสดงว่าทั้งมือถือเครื่องนี้ ทั้งหวยบนบ้าน มันต้องเป็นของพี่ถูกไหม มือถือเครื่องนี้พี่ยึดแล้วกัน แล้วก็เอาหวยบนบ้านไปให้พี่ทั้งหมดเลย
ไม่ได้นะพี่ช็อปหวยปึกนั้นอะมันต้องมีรางวัลที่หนึ่งอยู่ในนั้นแน่เลยแล้วถ้าฉันเอาหวยให้พี่ไปอะ
หยุดเพอเจอได้แล้ว
แล้วคุณตำรวจคะจับพวกมันสามคนไปเลยค่ะ
ตำรวจ
นี่มันเรื่องอะไรกันนะคะ
เอาจ๋า
อ้าวช็อป
ใช่จริงๆด้วยเธอก็มากินข้าวร้านนี้เหมือนกันเหรอ
อืมพอดีว่าฉันจะเอาตังค์มาฝากธนาคารอะแต่ว่าเดินเท่าไหร่ธนาคารก็ปิดทุกธนาคารเลยหิวข้าวก็เลยว่าจะแวะมาทานข้าวเนี่ย
วันนี้มันวันอาทิตย์ถ้าแกอยากฝากเงินอ่ะแกต้องไปสาขาในห้างนู่น
ฉันลืมไปได้ยังไงเนี่ยอ๋อเจอแกก็ดีแล้วงั้นฝากไว้ก่อนนะเดี๋ยวไปสั่งข้าวกินก่อน หิวมากเลย อะไรน่ากินบ้างนะ
เออ จ๋าฉันลืมไปอ่ะฉันมีธุระต้องรีบไปฉันไปก่อนนะ
ไว้เจอกัน
ฉันขอเชิญพวกคุณสามคนไปรับทราบข้อกล่าวหาที่โรงพักค่ะ เชิญค่ะ
พี่ชอบจับพี่ชอบคนเดียวเลยค่ะ
ไปค่ะ
ช็อปฉันผิดหวังในตัวแกมากนะ โทษของการที่อยากได้ของของคนอื่นไปเป็นของของตัวเองเนี่ยแกก็ต้องไปนอนในคุกไปกินข้าวแดงเดิน
จ๋าเพื่อนฉันขอโทษ
ฉันไม่ใช่เพื่อนแกแล้วเดินเลย